สวัสดีครับ อันนี้เป็นการบันทึกความจำไว้นะครับ อันนี้จะเป็นการเอาคะแนนจาก elearning นะครับ มาไว้ด้วยกันนะครับ โดย map เข้าด้วยกันกับ student ID นะครับ เพื่อให้ทำการจับคะแนนมาใส่ใน student ID ที่ตรงกันนะครับ โดยตัวนี้จะเป็นการอ่านเราต้องดาวน์โหลดไฟล์ผลคะแนนสอบจากระบบงาน elearning ก่อนนะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมรายชื่อนิสิตไว้จากงานทะเบียนนะครับ แล้วมาใส่รวมกันนะครับ โดยในลักษณะโปรแกรมนี้นะครับ จะมีการทำงานก็คือว่า มันจะเก็บว่าสมมุติครั้งแรกเนี่ยสอบแบบปกตินะครับ ครั้งที่ 2 ให้สอบซ่อม หรือว่าครั้งที่ 3 ให้สอบแบบที่คนไม่ได้สอบครั้งแรกให้มาเก็บตกการสอบอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเอาไฟล์พวกนี้มารวมกันนะครับ เอามาไว้ในโฟลเดอร์ elearning นะ เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้สมมุติไฟล์คนที่ยังไม่ได้สอบในตอนแรกนะครับ โดยให้กำหนดไว้นะครับ โดยสามารถเอาคะแนนเนี้ยต้องปรับไปเลยนะครับ ปรับคะแนนไปเลย สมมุติจะให้เต็ม 8 นะครับ ถ้าสอบแบบปกติให้เต็ม 10 นะครับ ก็ต้องปรับคะแนนมาเลย เสร็จแล้วก็จะอ่านคะแนนพวกนี้นะครับ เอาไปเทียบกับ ID ถ้าตรงกันก็ไปไว้ด้วยกัน แล้วเลือกการสอบ สมมุติครั้งแรกเนี่ยสอบได้ 3 ซ้ำนะครับ เอาคะแนนมากที่สุดนะครับ ก็คือจะมีการทำคัดคะแนนพวกนี้เอาคะแนนมากที่สุดไปไว้ให้นะครับต่อไปนะครับ ตัวโค้ดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็โดยมีการนำรายชื่อนิสิตขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็อ่านทุกไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ elearning นะครับ เอามาทำตรงนี้นะครับ อ่านเฉพาะ 9 คอลัมน์แรกนะครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายไม่เอานะครับ ในไฟล์คะแนนนะครับ จากนั้นก็มาไล่ดูนะครับ ไล่ดู ID นะครับ ตรงกันไหมนะครับ เสร็จแล้วก็จับคะแนนใส่เข้าไปนะ คนที่ได้ก็จะออกในลักษณะนี้นะครับ ก็คือจะมีคะแนนของแต่ละคนปรากฏขึ้นมานะครับ โอเคครับ